รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชิประบบไฟใหม่ให้กับ Garmin Forerunner เก้าสามห้า นะครับ กลับมาชาร์จไฟเปิดเครื่องติดเข้าสู่โหมดนาฬิกาได้ตามปกติ อันนี้ก็ชาร์จไฟเข้าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จากตอนแรกที่ค้างที่หน้าโลโก้ไม่ไปไหนนะครับ ก็กลับมาเข้าสู่โหมดนาฬิกาได้ตามปกติเซ็นเซอร์ heart rate นี่นะฮะ ทำงานนะครับนำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยเลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับ ทำงานได้ตามปกติ เดี๋ยวเรารอให้เซ็นเซอร์ heart rate ทำงานนะครับนี่นะฮะเซ็นเซอร์ heart rate ก็ ประมวลผลทำงานได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็แนะนำว่าอย่าชาร์จไฟเกิน ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ ข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ของระบบกันน้ำทุกชนิดจริงๆ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดขึ้นอยู่กับดุลพินิจของลูกค้าเองนะครับ ที่จะนำไปลุย ก็เชื่อมต่อสายชาร์จขึ้นสถานะการชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มอเตอร์สั่นถอดสายชาร์จ นี่นะฮะทำงานได้ตามปกติ ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ปุ่มเลื่อนลง นี่นะฮะเลื่อนขึ้น ย้อนกลับ ปิดไฟหน้าจอ เปิดไฟหน้าจอก็ทำงานได้ตามปกติ ขอบคุณมากครับ